ธานพิธีเปิดโครงการอบจ.ร้อยเอ็ดพบประชาชนในวันนี้ การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้การบริการของหน่วยงานได้เข้าถึงพื้นที่
เป็น งานของอบจ.
และใกล้ชิดประชาชน
ร้อยเอ็ดพบประชาชนครับ
เพื่อได้รับทราบข้อมูลความต้องการความเดือดร้อนของประชาชน อย่างแท้จริง
ในขณะนี้เป็นพิธีเปิ
เพื่อร่วมคิดแก้ไขปัญหาร่วมกัน
ดงานเปิดโครงการนะครับ
จึงได้มีการจัดโครงการอบจ.ร้อยเอ็ดพบประชาชนขึ้น และได้นำบริการมาให้พี่น้องประชาชนได้รับบริการในครั้งนี้ 1. จัดให้มีการบริการทางการแพทย์และตรวจรักษาโรคเบื้องต้น
ขึ้นเวทีมันจะแจ้งดีอย่าง
การนวดแผนไทย ยาสมุนไพรไทย การนำเครื่องจักรเครื่องกลมาซ่อมบำรุงถนนในพื้นที่ การแนะนำขั้นตอนการขอรับบริการขุดเจาะบ่อบาดาล การจัดให้มีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปราคาถูก บริการให้คำปรึกษาทางกฎหมาย การให้ความรู้ด้านการส่งเสริมประชาธิปไตย รับคำร้องขอความช่วยเหลือของประชาชน การตัดผมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องยนต์ และเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ของวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด การนำเครื่องมือ การนำรถมาชำระภาษีน้ำมัน ภาษีโรงแรม การรับชำระภาษีรถยนต์โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด และหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนในการดำเนินการโครงการอบจ.ร้อยเอ็ดพบประชาชนในครั้งนี้ประกอบไปด้วย 1. สถานีตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด 2 สถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด สถานีตำรวจภูธรทุ่งเขาหลวง ที่ว่าการอำเภอทุ่งเขาหลวง ขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเขาหลวง องค์การบริหารส่วนตำบลมะบ้า องค์การบริหารส่วนตำบลเทิดไทย องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่า องค์การบริหารส่วนตำบลบึงงาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านจาน บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจังหวัดร้อยเอ็ด บริษัทโทรคมนาคมจังหวัดร้อยเอ็ด บริษัททรูมูฟจังหวัดร้อยเอ็ด โรงพยาบาลทุ่งเขาหลวง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการอบจ.ร้อยเอ็ดพบประชาชนในครั้งนี้ จะมีประโยชน์กับประชาชนและท้องถิ่น บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านนายกได้กล่าวพบปะประชาชนและแขกผู้มีเกียรติ และกล่าวเปิดงานด้วยครับ
ท่านว่าที่ร้อยตรีประสิทธิ์ธรรมนี นายอำเภอทุ่งเขาหลวง ท่านสจ.อนุชิตภารเวช สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เขตอำเภอทุ่งเขาหลวง ท่านสจ.ณราพร ไวยนิยมพงศ์ สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัด เขตอำเภอธวัชบุรี ท่าน นายกนิพนธ์ สรรพวุฒินายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเขาหลวง ท่าน นายกสมพรผันอากาศนายกองค์การบริหารส่วน ตำบลเทิดไทยท่านเสถียร สังคทิพย์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่า ท่าน พันตำรวจเอกกุลชาติจันโชลิผู้กำกับการสถานีตำรวจ ภูธรตำบลทุ่งอำเภอทุ่งเขาหลวงท่านที่ปรึกษา สิงห์ทองท่านพลตำรวจตรีสิงห์ทองพลาท่าน นายแพทย์ชาญชัยวันทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุ่งเขาหลวงท่านกำนันหลายๆตำบลที่มาในวันนี้ท่านท้องถิ่นอำเภอท่าน เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับพี่น้องอสมท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดกิจกรรมโครงการอบจ.พบประชาชน ครั้งนี้น่าจะเป็น อำเภอที่ 7 ที่
มืดเล็กน้อยครับเพราะว่าผม
8 ที่ อบจ.ได้จัดโครงการอำเภอที่
พื้นที่ในการ <clears throat> ถ่ายทำบ่
9ที่ได้จัดโครงการเพื่อที่จะให้
นั่นนะครับ
ทางอบจ.ได้มีโอกาส ลงมาพบปะกับพี่น้องประชาชน ให้พี่น้องได้มีโอกาสได้ นำ ข้อมูลนำข้อคิดเห็นนำข้อเสนอแนะ ว่าอยากให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่เฮ็ดอีหยังแน่ มื้อนี้เองใส่เข้ามาแต่ปีที่แล้วมื้อนี้นี่ ผมกำลังอยู่ในบรรยากาศกำลังดีใจ เพราะว่าหยังเพราะว่ากันปีที่แล้วนี่ มื้อวานนี่เป็นมื้อเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด แสดงว่าผมนี่ทำหน้าที่มาครบ1 ปี 1 ปีที่ในการมาทำหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด มื้อนี้เองจริงๆตั้งใจว่า อยากมาเจอกับพี่น้องซึ่งได้พอได้ทราบข่าวว่า ทางท่านนายอำเภอท่าน ว่าที่ร้อยตรีประสิทธิ์ ชมณีนี่เพิ่นเตรียมการอย่างดี ให้พี่น้อง ได้มาร่วมโครงการนี้ แต่ว่าเสียดายว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ มีมรสุมมีพายุเข้ามา ก็เป็นที่น่าเสียดายอยู่ฝนตกมาบางคนก็บอกว่า ก็น่าดีใจแต่บางคนพี่น้องบางที่อยู่ติดกับทั้ง ลำชีลำยั่ง ก็เป็นห่วง ผมเองช่วงอาทิตย์2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ ลงพื้นที่ลุยพื้นที่ไปให้กำลังใจกับพี่น้องที่ประสบปัญหาอุทกภัย คล้ายๆกับปีที่แล้วครับเลือกตั้งเสร็จ ยังบ่ทันรับรองปรากฏว่าพี่น้องประสบอุทกภัยกันหลาย ตอนนี้ก็ยังเป็นห่วงอยู่คือกันว่า เนื่องจากว่าทางลำยังนี่ท่วมไปแล้ว ตอนนี้ทางลำชีที่ก็ยังใส่เข้ามายังเป็นหนาเป็นห่วงเพราะได้ยินข่าวว่าทางเขื่อนลำปาวเพิ่นเริ่มปล่อยน้ำออกมา เนื่องจากว่าปริมาณน้ำที่อยู่ในเขื่อนนี่มันเกิน 100% แล้ว ซึ่ง ต้องจับใส่คำว่าต้องติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลา พี่น้องครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเฮามีภารกิจ ในหลายสิ่ง หลายอย่าง ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมานี่ ใส่เข้ามาผมก็พยายามทำหน้าที่ให้กับพี่น้องอย่างเต็มที่ พี่น้องตั้งใจคาดหวังอยากให้ผมมาทำหน้าที่ทำงานให้ ก็เลยใส่คำว่า1 ปีที่ผ่านมานี่ก็เฮ็ดงานหนัก เฮ็ดงานหนัก บ่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นการเรื่อง การพัฒนาบ่ว่าจะเป็นการเรื่องส่งเสริมอาชีพส่งเสริมคุณภาพชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาได้มีโอกาส รับภารกิจอันสำคัญ ภารกิจที่ต้องดูแลสุขภาพของพี่น้องหมดจังหวัดร้อยเอ็ด คือภารกิจรับโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพมา อบจ.ร้อยเอ็ดเป็น1 ใน 6 อบจ.ทั่วประเทศครับ ที่รับภารกิจถ่ายโอนรพสตมา 100% บางจังหวัดบ่รับยังบ่รับเลยอบจ.บางจังหวัดบ่รับ บางจังหวัดก็รับมาแค่บางส่วน เขาก็ให้เหตุผลว่าหนึ่งคืออาจจะยังบ่มั่นใจว่าภารกิจนี้ มันสิสำเร็จหรือว่าภารกิจนี้อาจจะเป็นภาระในเรื่องทั้งงบประมาณ ภาระทั้งเรื่องบุคลากร ภาระ ในหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่าอบจ.เลยนี่ เฮาคิดว่าเป็นโอกาสดี โอกาสดีที่เฮาจะได้ดูแลสุขภาพของพี่น้องหมดจังหวัดเลย ใส่คำว่า1 ปีที่ผ่านมานี่พยายาม แก้ไขปัญหา อยากให้การบริการสุขภาพพี่น้องประชาชนนี่ดีหรือดีกว่าเก่า แรกๆอาจจะมีปัญหาเนี่ยแต่ว่าหลังจากที่ได้เข้าไปเบิ่งปัญหาต่างๆไปคลี่คลายปัญหาไปนั่นไปนี่แล้วนี่แต่ตอนนี้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ที่อยู่ในสังกัดอบจ.ก็เริ่มดีขึ้น บุคลากรมองได้ขาดเท่ากับพยายามเติมคนลงไปให้ เรื่องเงิน ช่วงที่ให้โอนใหม่ๆรพสตนี่มีเงินบางหม่องมีอยู่บ่ถึง10,000 บาท บางหม่องมีบ่ถึง50,000แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่รพสตนี่เฉลี่ยแล้วนะครับ หมดจังหวัดเลยนี่เฉลี่ยแล้วรพสตแต่ละหม่องนี่มีเงินบำรุงอยู่ประมาณ1,500,000ถึง1,600,000 บาทตอนนี้มีเงินหลายขึ้นมาอยู่กับอบจ.เงินก็มีหลายขึ้น แต่ก็ยังเฮ็ดงานที่ต้อง เฮ็ดให้การบริการให้มันดีขึ้นกว่าเก่า ผมเองก็พยายามหาทาง ใส่คำว่าอยากให้การบริการรพสตของอบจนี่เป็นตัวอย่างให้กับอบจทั่วประเทศว่าภารกิจครั้งนี้ประสบความสำเร็จและเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมื้อนี้เห็นพี่น้องอสมมากันหลายนี่ จังไดก็ตามก็ฝากพี่น้องอสมว่า จังไดก็ตามว่ารพสตกับพี่น้องอสมนี่เฮายังคู่กันอยู่คือเก่าอสมก็ยังอยู่กระทรวงสาธารณสุขอยู่รพสตมาอยู่กับพวกผมอยู่อบจอยู่ท้องถิ่นแต่ว่าเฮาต้องทำงานร่วมกันในการดูแลพี่น้องในชุมชน อบจเองใส่คำว่าก็บ่ได้นิ่งนอนใจก็หาทาง เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับพี่น้องอสมเพราะถ้าเกิดพี่น้องอสมมีศักยภาพในการทำหน้าที่ทำงานคนที่ได้ประโยชน์ก็คือรพสต คนที่ได้ประโยชน์ก็คือพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นปีงบประมาณปี67นี่ ผ่านสภาไปเรียบร้อยแล้ว โดยการที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดได้อนุมัติงบประมาณให้กับ พี่น้องอสมให้มาเพิ่มศักยภาพรพสตละ 22,000 บาทเด้อตบมือสจ 22,000 บาทตบมือสจทั้งสองนั่นแหละเป็นผู้ยกมือผ่าน เสร็จแล้วว่าเงิน 22,000 เดี๋ยวไม่เห็นอย่างแน่เดี๋ยวสจเพิ่นจิ มาร่วมประชุมนำแล้วมาชี้แจงมาหาแนวทางร่วมกันสจอนุชิตนี่ก็เป็นใส่เข้ามาเป็นน้องไส้ ที่ติดตามผมมาโดยตลอดอยู่งานการเมืองนำกันมาเป็น30 ปี ติดตามตั้งแต่อยู่นำกันกับท่านจตุรนต์ฉายแสง อยู่แล้วก็เฮ็ดงานเหตุการณ์ซอยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวนี้ใส่เข้ามาในยุคที่ผมมาทำหน้าที่เป็นนายกอบจนี่สจอนุชิตนี่ไปแอลดูขนาด ไปแอลดูบ่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องถนนหนทางนี่ ใส่เข้ามา เดี๋ยวนี้อบจเลียนนี่มีถนน ลงมาอยู่อำเภอทุ่งเขาหลวงของเฮานี่ บ่ต่ำกว่า5-6 เส้นทางที่ในปีที่ผ่านมานี่ครับเอาตบมือสจอนุชิตอีกครับ แต่ว่าเพิ่นเหมือนว่าละ20 ธันวาคมปีหน้าเด้อ20 ธันวาคม 67จังไหนก็ฝากน้องชายผมเนี่ยเลือกเพิ่นต่อได้ครับ เอาขออนุญาต ให้เป็นสจต่อได้น้องเด้อ ส่วนข้างขวามือผมนี่ ชื่อสจนราพรไวยมพงศ์สจอ๋อย นั่งรถมาแต่เช้าจมแล้ว จมว่าพี่ ฝนบ่หนาตกเลยพะนะ พอได้ยินว่ามีการเต้นมีการแสดงเนี่ยนะเห็นว่าตั้งอยู่มีเตรียมบางคนก็เตรียมชุดเตรียมแสดงแล้ว ผมเองนี่ ได้คำว่า ใช้งานเมียหนักอยู่คือกัน เพิ่นเป็นคนอำเภอจังหาร เป็นอดีตสจ.อยู่จังหารตอนนี้มาเป็นสจ.อยู่ทวัดบุรี ความโชคดีของผมอย่างนึงคือเพิ่นเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีแล้วที่สำคัญก็คือ เวลาไปบุญไปงานไปการอย่างต่างๆเนี่ยกันพี่น้อง มีล่ำมีร้องมีเต้นนี่ ผมนี่ขออนุญาตเลยว่าต้องขออนุญาตอย่าเชิญผมให้เป็นเพชรนะเชิญผมไปร่วมงานได้แต่อย่าเชิญผมไปเต้นไปร้องไปล่ำเพราะผมเองนี่ล่ำบ่ถือจังหวะ ร้องบ่ถือคีย์ใครเนี่ยว่าแม่บ้านจบนาฏศิลป์มาตลาดก็เลยพ่ออยู่หลังเมียไปได้เนี่ย เพิ่นก็เดี๋ยวนี้ก็มอบหมายหน้าที่เพิ่นดูแลซอยผม ดูแลเรื่องประสานกับทางรพ.สต.ประสานกับทางอสม.ดูแลซอยกันเหตุการณ์ในงานให้กับพี่กับน้อง เพิ่นเลยมื้อเช้านั่งรถมาฝนบ่น่าตกเนาะพี่เพราะ ข่อยบ่รู้ว่าสิได้แสดงนำบ่เพิ่นว่า ก็ ต้องขอบคุณผมเองกับอำเภอทุ่งเขาหลวงนี่ใช้คำว่า มีความผูกพันความสัมพันธ์กัน เพราะทุ่งเขาหลวงทวัดบุรีเชียงขวัญเขาเป็นอำเภอเดียวกัน สมัยแต่ผมน้อยๆ ซึ่งก็จำได้ตลอดว่าคุ้นเคยกันกับทางบ้านเนาะเพราะคุณพ่อผมก็เคยเป็นสจ.อยู่อำเภอทวัดบุรีซึ่งก็รวมถึงทุ่งเขาหลวงรวม ทั้งเชียงขวัญไปนำเพิ่งมาแยกตอนหลังกันแต่ว่าจังไดก็ตามเฮาก็เป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็พี่น้องทั้งทุ่งเขาหลวงก็ให้โอกาสกับตัวผมในการทำหน้าที่ทำงานในทางการเมืองมาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผ่านๆมา มาฝากน้องชายผมคือท่านสจ.นุชิตพี่น้องก็ให้ความเมตตาให้เพิ่นมาซอยผมเฮ็ดหน้าที่เฮ็ดงาน น้องชายผมว่า หน่วยการเพิ่นสิคืออยู่ดอกเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดงานเต็มที่อยู่ไผบ่เพิ่นเติมอยู่เพิ่นว่า <laughs> พี่น้องครับมื้อนี้โครงการอบจ.พบประชาชน ซึ่งเป็นครั้งที่9เฮาก็สิเวียนไปเรื่อยทุกอำเภอทุกอำเภอ ปี2000งบประมาณปี66นี่ เฮาตั้งงบประมาณไว้บ่หลายปานใดแต่ปี67เฮาไปตั้งงบประมาณหลายขึ้นเพื่อให้มีกิจกรรมที่มีความหลากหลายมื้อนี้เฮามีกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่างเพราะว่านี่มีการตรวจรักษา ให้คำปรึกษาเรื่องสุขภาพมีการมีแพทย์แผนไทยมีการนวด มีการตัดผมมื้อนี้ผู้ใดอยากหล่ออยากสวยตัดแล้ว ที่หล่อคือณเดชน์สวยคือญาญ่า เจ้าหน้าที่พนักงานตัดผมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่เฮ็ดให้ได้ครับเอารูปทรงผมณเดชน์เราจะให้ทรงผมนี่แหละว่ากันเพิ่นจัดการให้ได้ครับหรือผู้ใดอยากงามคือญาญ่าก็ได้คือกัน ก็มีทางวิทยาลัยเทคนิคเพิ่นเอาคณะครูอาจารย์ มาซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า มีทางบริษัทกสทโทรคมนาคมมามื้อนี้ครับมีบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากทางรถมา ซึ่งพี่น้องก็จะได้ประโยชน์ และช่วงนี้ก็จะมีใส่เข้ามาเขาก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆซึ่งนำโดยท่านปลัดคุณาวุฒิชัยคำพานครับปลัดองค์การมหาส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดพาผอ.กองต่างๆ มาเพื่อจะรับเอาข้อมูลรับเอาปัญหาของพี่น้องว่าอยากให้ทางอบจ.ดำเนินการจังไดแน่ ขออนุญาตครับมื้อนี้ใส่เข้ามา องค์การบริหารส่วนจังหวัดดีใจได้มีโอกาสมาเยี่ยมมายามพี่น้องทางอำเภอทุ่งเขาหลวงของเฮาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะได้ประโยชน์ จากโครงการอบจ.พบประชาชนในครั้งนี้เสียดายแต่ว่าอากาศมันบ่เอื้ออำนวยให้กับทางคณะเฮาในมื้อนี้เท่าที่ควรนะครับก็ให้ทุกคนครับมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงนี้ก็ใกล้มือละละนอนฝันเอาคิวๆจักหน่อยให้โชคดีถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนเด้อครับ ผู้ใดสาธุไฟถือแค่เลขท้าย2ตัวเด้อ ผู้ใดสาธุแห้งถือลอตเตอรี่รางวัลที่1โลด เขาว่าลอตเตอรี่อยู่ทุ่งเขาหลวงปีเด็ดรางวัลที่1เขาว่าให้ทุกท่านมีความสุขทุกท่านครับกราบสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านเศรษฐีไว้นภัสสรสมบูรณ์นะคะ อยู่ที่บ้านกอหูตำบลเทิดไทยอำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นเงินจำนวน 18,900 บาทค่ะ ร่วมบันทึกภาพนะคะ ตากล้องต้องไปอยู่ด้านหน้าเวทีนะคะ ร่วมฝึกซ้อมนะคะ ดนตรีมาได้เลยค่ะ ดนตรีค่ะดนตรีค่ะ
อ๋อได้
มันก็เป็นจังซี่แหละจ้า
เอาแฟกได้ แฟกได้
นี่คือของจริงค่ะทุกงานค่ะมันก็เป็นสี่ละจ้า อันนั้นดนตรี เอาดีๆเอาดีๆประธานเพิ่นถาเบิ่งอยู่เพิ่นยืนตรงเบิ่งคนใด นักแสดงกะ จักเสียจังไหนได้ป่ะนี่ นักแสดงว่าว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
บ่แฟกได้เขาเนาะ เสียบเอาโลด
อันฝนจ๋าก็จะเฝ้าตกลงมาแห้งไหลจ้าแสดงว่าท่านแล้วจ้า
เริ่มมีเสียงมาแล้ววันนี้
อ๋อข้าวต้องการนะอาสันตกลงมาแห้งๆจ้าตกลงมาเลยไหนๆกันไหนๆแล้วมา โอ้ยท่านปลัดก็มายืนหัวหลอดอยู่ข้างๆนี่ล่ะ อย่าให้คุณแม่เหมือนได้คุณแม่สิเหมือนได้คุณแม่เป็นอสมดีเด่นระดับศาสตร์ผู้เด้อ สิบอกให้เด้อผู้คุ้มแสดงนี่เด้อจ้า อาจารย์นักดนตรี
แปลกใจว่า
อาจารย์คุ้มเครื่องมาแล้วค่ะ ปรบมือค่ะ ไผสิย้อนไปนั่นก็ได้นะจ้า มีแต่ผู้หุ่นดีๆ คุณพี่นารีบุญชมคุณพี่ฉลองปทุมชาติและคุณพี่ พรหมณวันสังฆคุณนะคะทั้งสามท่านเป็นผู้นำ เต้นนะคะ สังเกตจากมีผ้าคาดผมนะคะ สุดยอดมากๆค่ะ ขอเอฟกระโปรงไปงานเลี้ยงเกษียณเย็นนี้ได้ไหมคะ ขอยืมกระโปรงเซตนี้นะคะท่านสจ.ออยค่ะไปแสดงที่งานเรา ชุดน่ารักมากๆเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะคะเอามาตัดเย็บเป็นกระโปรงค่ะ เอาค่ะครับเอาค่ะครับ เต็มที่ไปเลย เต้นยากค่ะดนตรี นะคะ กมลวันสังคกุลอสมดีเด่นระดับชาติสาขาสุขภาพชุมชนนะคะ ผู้นำเต้นทั้งสามท่านนะคะ นักแสดงทุกคนนะคะ เต้นกันอยู่แล้วนะคะในชมรมนี้นะคะ
เข้ามาเลยครับ
ทั้ง สปสชนะคะทั้งท่านนายกนิพนธ์สัพวุฒินะคะท่านสจ ผู้จัดงานนะคะ
ตรงนี้เป็นบูธที่ 7ครับ
ที่มาร่วมจัดกิจกรรม
ของวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด
เอาเสียงนักร้องเนาะ
เป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
เราไม่ได้ค่ะ ต่างคนต่างมาวันนี้
เป็นบูธของ วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดครับในการซ่อม นะครับ ก็ซ่อมให้พี่ให้น้องนะครับ ซ่อมพัดลมซ่อม วิทยุ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ
พายเรือกลับบ้าน
ตรงนี้ตัดผมฟรีครับ เป็นโครงการของอบจ.ร้อยเอ็ดพบประชาชนนะครับ เดี๋ยวไปรอท่านประธานตั้งพี่ครับ สวัสดีครับ เป็นงานที่อยู่ท่ามกลางบรรยากาศของฝ่าฝนนะครับ ท่าน นายกอบจ.ร้อยเอ็ดนะครับท่าน เสกสิทธิ์วนิยมพงศ์ ท่านสจ.อนุกิจพระเวทแล้วก็ท่านนายอำเภอทุ่งเขาหลวงครับว่าที่ร้อยตรีประสิทธิ์จำมณี กำลังออกเยี่ยมชม บูธนะครับ เดี๋ยวออกไปเยี่ยมชมบูธด้านนอกน้ำครับ
รอบนี้ไม่มีนักเรียนรอบนี้ไม่มี
บูธครับ กุหลาบใบเตยนะครับ
นายกไปยืนข้างในถ่ายรูปพี่อาร์ตเข้าไปยืน สุขสำราญพบเนื้อ และเห็นใจ โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีไอ้
ไปต่อครับ อันนี้บูธตะกร้าพลาสติกครับ เป็นสินค้าโอท็อป เป็นตะกร้าหวายเทียมนะครับ เป็น ตะกร้าพลาสติก
มาพบคนงาม สาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญ พบ โอ้สาวแหล่บ้าน
เป็นภาพบรรยากาศครับ ว่าผม บัวครับว่ามันจานนี่มั้งครับ โอ้มาแต่จังหวัดมั้งนี่ โอท็อปจังหวัดครับ สวัสดีครับ ท่านนายกเพิ่นก็เยี่ยมมาเรื่อยๆครับเยี่ยมบูธมาเรื่อยๆนะครับ ฝนเฮ็ดให้บรรยากาศบ่ค่อยดีปานใดครับ ได้เก็บภาพตั้งแต่อยู่ในเต็นท์ ไปเยี่ยมชมบูธ ต่อไปครับ บ่เขาบ่เฮ็ดเขาบ่ใส่เอฟเฟกต์ให้เรา มันออกเสียงสดได้บ่ ติดเอฟเฟกต์ให้เราจักหน่อยแหน่เสียงคนเสียงจังซี่มันฟ่วงๆก็ สะท้อนขึ้นมาให้เป็นตาฟังกันตั่ว